Golf Tip วันนี้เรามีเทคนิคพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการตีไกล เรามีโปรท่านหนึ่งที่ทำสถิติตีไกลที่สุดของประเทศไทยในรายการ Thailand Long Drive Championship 2018 นะครับ ซึ่งทำระยะ 405 หลาครับ ถ้าพูดถึงระยะ 405 หลาเนี่ย คือเมื่อ 10-20 ปีก่อน คนที่ตีระยะมากกว่า 300 หลาก็มีโปรอย่างจอห์นเดลี่นะฮะ แล้วก็มีไทเกอร์วูด 405 หลาท่านผู้ชมครับ โปรคนนั้นก็คือโปรเท็ดดี้ฉางไทยสุดโสมครับ โปรเท็ดดี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของฟิตเนสกันเลย workout เยอะไหมฮะ
สำหรับผม ก็อาทิตย์หนึ่งผมฟิตเนสเข้าฟิตเนสประมาณ 4 วันครับ
4 วัน
ครับก็จะแบ่งจะเป็น ช่วงบน 2 วันครับแล้วก็ ช่วงล่างจะเป็น 2 วัน ในแต่ละอาทิตย์ครับ
ครับแล้วเรื่องของตีไกลเนี่ยสำคัญยังไงครับ
ในแต่ละหลุมเราตีไกลใช่ไหมครับ เราก็ได้เปรียบในการสู้ทำเบอร์ดี้ให้เยอะ
ก็พูดได้ง่ายคือเวลาเราตีได้ไกลเนี่ยพา5เราก็2 on ได้
ใช่มีโอกาสทำแต้มเยอะ
นะครับพา4 เราก็ขึ้นเหล็กสั้นนะฮะครับเดี๋ยวเทคนิคของโปรเท็ดดี้นั้นคืออะไรไปชมกันเลยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคเฉพาะตัวของโปรเท็ดดี้กันเลยครับ
ครับก่อนอื่นเลยของผมนะครับจะเป็นการ set up ให้กว้างกว่าปกติหน่อยครับแล้วเท้าซ้ายจะสูงกว่าเท้าขวานิดนึง ส่วนการขึ้นวงนะครับให้ความรู้สึกว่าเท้าขวานั้น load ก็คือให้น้ำหนักมาอยู่ขวามากขึ้น load เป็นการชาร์จพลังของผมนะครับ ส่วนตอนลง downswing ลงมา ของผมจะเป็นเทคนิคในการ flip มือครับให้เร็วที่สุด downswing ลงมานะครับ และให้มือซ้าย flip เป็นแบบนี้ครับ flip แบบนี้นะครับ แล้วก็จบสวิง
เวลาโปรเท็ดดี้เนี่ย flip มือซ้ายลงมาก่อนถึงลูกเนี่ย hand speed ก็เพิ่มและ club head speed ก็เพิ่ม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะครับเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูเลยครับ
ได้ครับ
ลูกนี้ วิถีออกไปนี่เยี่ยมมากเลยครับ flight ball แล้วก็
ก็จะเป็นออกดรอ
draw เข้ามา ที่เครื่อง GC Quad นะครับออกมาที่ ball speed 181 แล้วก็ club head 119 นะครับ Launch Spin Rate เนี่ย 1,999 ก็ต่ำกว่า 2,000 นี่ถือว่าเยี่ยมมากนะฮะโปรเท็ดดี้ครับ
ใช่ใช่ครับ
มีอะไรฝากถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ครับก็จะมี2ข้อหลักๆก็คือการโหลดเท้าขวาชาร์จพลังนะครับแล้วก็ flip มือซ้าย ให้เร็ว
ครับ
ใช่ครับ
คือ 2 อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของโปรเท็ดดี้เลย
ถูกต้องครับ
นะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคดีๆจากโปรกอล์ฟตีไกลชั้นนำระดับประเทศไปลองทำดูครับ